ในการเปรียบเทียบเศษส่วน เราจะเอาเศษส่วนมาเปรียบเทียบกันได้ก็ต่อเมื่อเศษส่วนที่มาเปรียบเทียบกันมีส่วนเท่ากันหรือมีเศษเท่ากัน แบบแรกกรณีที่มีเศษเท่ากันถ้าเศษเท่ากันเราดูที่ตัวส่วนเราเปรียบเทียบที่ตัวส่วนตัวไหนมีส่วนมากตัวนั้นมีค่าน้อย อย่างตัวอย่างนี้เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน3เศษ1ส่วน4และเศษ1ส่วน5ถ้าจะเปรียบเทียบกันแล้วเศษ1ส่วน2ก็คือครึ่งหนึ่งนะคะจะเห็นว่าทุกตัวมีเศษเท่ากันหมดต่างกันที่ตัวส่วน เราบอกแล้วว่าตัวที่ส่วนมากมีค่าน้อยนะคะอันนี้ก็คือตัวที่ส่วนมากนะคะเลข5นี่มากที่สุดจะมีค่าน้อยเราดูส่วนที่แรงเงาเห็นไหมคะถ้าเราเปรียบเทียบส่วนที่แรงเงาเศษ1ส่วน5เศษ1มีนิดเดียวแบ่งเป็นตั้ง5ส่วน1ใน5ส่วนจึงเป็นตัวที่มีค่าน้อยที่สุด